สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราอินฟลูเอนเซอร์นะคะศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยาค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชมการประชาสัมพันธ์นะคะ การรับสมัครของน้องๆนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งค่ะ ในการรับสมัครรอดอจิตอาสา แล้วก็จิตอาสาพระราชทานค่ะ ณสถานที่ที่ว่าการอำเภอสายบุรีค่ะ โดยได้รับการอำนวยความสะดวกจากท่านนายอำเภอสายบุรีนายวิรัตบุญจันทร์ค่ะ ในการอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งค่ะ ณศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยาค่ะ
โดยนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งจากร่วมกันร้องเพลงชาติรวมกับศูนย์บริหารอำเภอสายบุรีค่ะ
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ท่านนายอำเภอสายบุรีนะคะกำลังพบปะกับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
พูดน้อยๆนะครับไม่ด้วยความตื่นเต้นนะครับ
ถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัย
ตอนนี้นะคะพวกเราได้ประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะคะได้มาสมัครเป็นรดจิตอาสา
ค่ะ พวกเราอยากจะขอเชิญชวนประชาชนนะคะ ได้มาสมัครเป็นจิตอาสาพระราชทานกันเยอะๆนะคะ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน
ตอนนี้นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งก็เริ่มชุดในการลงทะเบียนการรับสมัครจิตอาสาพระราชทานกันแล้วนะคะ
สมัครใจ ช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิ ปัญญาพัฒนาชุมชน อุทิศตนน้อมใจ ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อ ถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรง
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ภารกิจของเราก็ได้สิ้นสุดกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
งั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี